<laughs> ทำอะไรเหรอ ฮะ
ซักผ้า
ทำอะไร
ซักผ้า
อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
จอบเสียหยา
<laughs>
เฮ็ดแบบใน TikTok คุณนายเขาอยากได้ก็เลยเฮ็ดให้เขา
อ่า สาเหตุเกิดจากการ
เบิ่ง TikTok ครับ
ดู <laughs> ดู TikTok เยอะไปหน่อย <laughs> มันคมไหมน่ะ
คมดิ
เห็นใน TikTok ไหมเขาขูดครูด
เกียร์อีกก็ได้ตัวมันเลย
หญ้าขาดหมดเลย ทำไมด้ามมันสั้นอย่างเลยล่ะ
เอาก็ต่อได้ล่ะเวลานั้นเขาตัดมันนี่ออกใส่บ้องเป็นด้ามไม้ไงใครจะเอาด้ามเหล็กเป็นด้ามมันก็หนักนะเนาะ ไม่เห็นตัวอย่าง
แล้วแล้วเหล็กใส่ทำไม
เอาเหล็กใส่เพื่อให้มันงอตรงนี้เข้าใจบ่
นั่งได้ไหมเนี่ย
ได้ถ้ามันไม่ไหล
เออ
มาจับหัวแก๊สให้นั่น
บอ
เน่ที่เคาะยังไงเนาะ
บ่ต้องคอดอกหนวกหูเสียงมันดัง
ไป
จะเอียงไว้โปกโปกโปกอยู่ แค่นั้นแหละงอแค่นั้นก็พอแล้วจะงออะไรขนาดนั้น
งอขึ้นบนไงมันงอสองข้างเนี่ยล่ะมึงบ่เบิ่งตัวอย่างเขาติ
บอเห็น
เร็ว
ใช่ไหมเขาทำแบบนี้เหรอ
เออเขาเบิ่งตัวอย่างอยู่
แม่นบ่น้อ
สร้างเถียง
อึ๊บเอาปล่อยดิ
เอาออก
เอาอะไรออกเอาออกไปไกล
เอาออกเอาหัวแก๊สออกมาสักนิด
ๆใช่เหรอ หน้าตามันเป็นแบบนี้ใช่ไหม
อืม
แม่นบ่น้อ หนักเด้นี่
มา
พอแล้ว
พอได้ ถ้าเขาไปทดสอบมันเราเห็นหมดมันงอ
ทดสอบยัง ไหนลองเอาไปอัน
เสียแล้วคุณดิ
ใช่เหรอ
อืมคมอยู่
อืม ตัว ไปเสียแต่ยามใดคือบ่เอิ้น
อย่าไปทดสอบเนาะ
ใส่ไปทดสอบใหม่เบิ่ง เราจะเอาเงาะเราไปปลูกไว้ตรงไหนดี
อันนี้เนี่ยเอาไว้ถากอย่างเดียวนะขุดไม่ได้นะ
<laughs> ทำไมอะ
เอาไม่เหมือนแบบจกขุดเนาะไปเฮ็ดแบบถาก
อ่ะทำไมมันทำไมมันต้องมีรูตรงกลาง
ก็ให้เพื่อดินมันออกไง เมื่อมันอุ้มดินไหมเข้าใจป่ะ
คืออะไรไหมอุ้ยเหี้ยตกใจ ตกใจสาย <laughs> สายรถติด อุ้ยทำไมมันแดงอย่างนั้นนะ
เอามือจับดูดิร้อนไหม
เธอลองจับดิ
จับแล้วมือนะห้องตายแล้วกูหลงสน
ถ้าสมมติจับไปปุ๊บแล้วนิ้วมันติดกับอันนั้นเลยอะ
ติดเลยแล้วเนื้อนี่ติดเลย
เอ้ย
เอาถือ
ถืออะไร ปล่อย มันใช่ท่านี้เหรอ
อันนี้แหละ ใส่แว่นตาไว้มันของวะ
ใส่แว่นตาหืมเต็มยศเต็มยศ
ลนให้หน่อยลนให้หน่อยเอาจี้ให้หน่อย จี้มองนี่มองนี่ เออ เป็นอยู่เลย สาวแก่ง
อะไรคือสาวแก่ง
อย่ามาไก่ปะนั้น
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวมันก็แตกทำไมไม่ตกใจทิ่มหัวนี่อีก
<laughs> ถิ่มทั้งหัวถิ่มทั้งโทรศัพท์ไปแล้ว อ้าวตี
เอาออก
พอยัง พอแล้วแหละ
เดี๋ยว นี่อีก เอาลน
ตีไปตีมาไอ้ตรงหัวหลุดเฉยเลย
เอาลวดอันเอลเชื่อมอย่างดีตัว
ไหนล่ะตะดม ตะดมบอกตะดมจะมา เอ้าทำไมยางรถข้างนี้มันแบนจัง
หัวมั้ง เอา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 ยกออกอีกหน่อยบอกมองเข้านั่นแหละ ถอย
พอยัง
โอ้โห เราจะพาไปลอง
ไป
กลัวเขาเหยียบส่งอยู่นะ จะเบิ้งกู แต่ว่าตรงนี้มันต้องมอง
อ๋อตัดออกจากอันนี้เหรอ
ไหน
นั่นนะ
เออ ขี้เมา
<laughs> คิดว่ารถช่างเอี่ยวเห็นสี่ประตู <laughs> เทสเทส เอาดิ อะไรเขาขูดทีเดียวไม่ใช่เหรอ
กระดินเหนียวกับดินทรายเนาะ ก็เดี๋ยวไปเกียร์ให้ไหม
เขาขูด ขูด แล้วก็มาเป็นทางเลย เอาแบบไม่ต้องออกแรงอะ
โอ้เขาใส่กระนอนอยู่บ้านจ้ะ
<laughs>
พี่ลิ
เอาแบบแค่เอานิ้วสะกิดแล้วมันก็ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
มันไม่คมเลย
เพราะว่ามันยังไม่ได้องศามัน
มันได้แล้วเขาว่ามันโค้งโพด
อีกหน่อยนึง
ดีละ ถ้าว่าอีกจักหน่อยนะเขาสิปากแตกเต้เล็ก <laughs> ย่างควบไปควบมา
ยิงทางไหนดีวะ
เอา ให้ค่อยย่างไปก่อนสิ
ไม่ต้องสอดหรอกกระดาษ นอกดัดมันเนี่ย
อะไร
ตัวนี้ต้องพับลงมา ตีลักษณะอีกบ่ อ๋อหูแล้ว
สร้างใหญ่สร้างใหญ่ เอ้ย เอ้ย
ล่มเลย
<laughs> มาแล้วบ่
ไปมา
ไอ้ลัก
ไปเลย
บ่แม่น
โอ้ลม
เทสครั้งที่สอง <laughs> ใช้ได้ยัง
จากว่า
เล็งเล็ง
ปวดเอวก่อนทาง บ่ปวดเอวเลย
ก็ดี
ใช่ไหม คิดว่าเนาะยืนนี่สิเนาะดึงขึ้นปวดแขน โอ้โจ
ถากออกให้หมดเลย เอาพูด
คลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้นะครับ